กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะยอดนิยมนะคะ แข็งแกร่งทนทานค่ะ Toyota Hilux vigo นะคะ 2.5 Double Cab เกียร์ธรรมดาค่ะ รถกระบะปี 06 ราคา 169,000 บาท ต่อรองกันได้ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 ดีเซล ขับดีประหยัดค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็น เบาะหนังสีดำค่ะ หน้าจอสัมผัส วิทยุ FM AM MP3 ใช้ได้ค่ะ ช่วงล่างดีขับขี่ดีทุกเส้นทาง มี airbag มี ABS ครบจบเลยทีเดียวนะคะ เลขไมล์ 265,000 กิโลเมตรค่ะ ภายในสภาพสวยๆ แบบนี้ ดูสะอาดดูกว้างดูดีแบบมีเสน่ห์ค่ะ ราคา 169,000 บาท เงินสดสามารถเจรจาต่อรองกันได้ สนใจดูรถได้ที่ลาดพร้าวกรุงเทพนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรคุยติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ โดยตรงด้วยตนเองค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดและเบอร์โทรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ